ลูกเสือฟ้าสม ฟ้าสังหารลูกเสือลูกเสือฟ้าสังหาร
มีน้ำใจนักกีฬาให้กันรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
ห้าห้า ยกที่หนึ่งนะ
เอา ว่าไป
หกพันการันตีแล้ว
เออ หกพันวันนี้หกพันลูกเสือฟ้าสังหาร เจอกันอีกเออ
ดูที่ว่าเงินหกพันจะตกอยู่ที่ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ หรือจะกระเด็นมาหล่นแถวแถวอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี
ขอบคุณทีมงานทั้งสองฝั่งนะคะทำให้สองชายได้โคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คาดโทษไว้อยู่
นะ
<laughs> เออ
โอ้ ประเภทวัวเคยขาม้าเคยขี่ครับ
เออ
ไม่มีการดูชั้นดูเชิงนะ เอ่ออะไรอะไรก็รู้กันอยู่เอ่อ
รู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้ว
จำกินตัวกันได้แล้วเนี่ยเออ ฟอกสบู่ ที่หอหนังตาหนังงูก็
หกพันบาทไปกลับวันนี้
เออ พูดต่อไปมารอนะครับอย่าช้าอย่าช้า ยอดเพชรแข็งกองปราบกับเพชรนรินทร์เสถียรมวยไทยอาติดต่อด้วยยอดเพชร แล้วก็ เพชรนรินทร์หรือเจ้าเมืองทองติดต่อมาติดต่อมา อย่าช้านะครับ ครับขอบคุณทีมงานประวิตรใบหอมหมอลำทำมวย เออใครอยากจัดบัตรจัดมวย ติดต่อ ประวิตรใบหอมมองเดียวได้ครบวงจร
ช่วงนี้มีสองชุดนะ
เอออยาก
เอฟ วัน เอฟ ทู นะชุดหนึ่งชุดสอง
อยากได้เป็นหมอลำก็มีพร้อมทั้งหางเครื่องน้องนั่งหางเครื่องพร้อม
อัดไปค่ะโฆษณาอัดฉีดไป
เออฮะ เออ
เอายกหนึ่งยกหนึ่งนี่ ขอบคุณทางด้าน เอฟ ซี แฟนเพจ มวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำพักยกสองแปดเจ็ดด้วย
ครับขอบคุณครับ
ดูชมแล้วก็เชียร์กันด้วยนะครับวันนี้
เออ
อ่าเกาะติดขอบด้วยกันที่บ้านนานวลตำบลคำข้างอำเภอเดชอุดม
มากันชุดใหญ่เลยทีมงานพังยกสองแปดเจ็ดนะครับผม
อุบลราชธานี
นะ
นี่พื้นเวทีสวยๆเนี่ย
โอ้โห
ให้การสนับสนุนละ
เออ หงายปังงางเลยภาษาไทยวันละครับ
จิบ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 ฟ้าสังหารบอก
อ่าพูดออกไปมารอเดี๋ยววิหกนักเรียน
ยกที่หนึ่ง
พรุ่งนี้ก็จะลืมครับไปให้กำลังใจ ทีมงานของสันติสุรินทร์ครับนักบุญแห่งอีสานใต้พร้อมครอบครัวดีพร้อม นะครับ เป็นรายการมวยเงินแสนอีกรายการหนึ่งที่พี่น้องไปไว้พลาดไม่ได้ นะ ยี่ห้อสันติสุรินทร์แล้วการันตี
อ่าหนึ่งยกผ่านไปเดี๋ยวค่อยตามกันต่อ
เอามวยเคยตีกันมากบ่ครับ โอ้กินกันแล้วว่า
โอ้